HERDAY วันของเธอ
ถ้าพูดถึงนมไทยเดนมาร์กค่ะแม่ผัดเป็นแบรนด์ที่เราเนี่ยได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะ
จ้ะ ใช่
ดื่มกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะแล้วก็คุ้นเคยกันมากๆค่ะเพราะว่านอก
ตั้งแต่เพลงแรกของเขาอะ
ยังไงคะอุ้ยหนูไม่ทัน
เราดื่มนมโคไทยเดนมาร์กไทยเดนมาร์กนมจากเต้านมจากเต้าทันป่ะ
ไม่ทัน
นี่ตอนเด็กๆร้องก่อนไปโรงเรียนจ้า
ไม่ทันเลยอะแต่ว่าได้กินเพราะว่าโรงเรียนก็คือมีให้กินนะคะต้องบอกว่านอกจากจะอร่อยแล้วก็มีประโยชน์แล้วเนี่ยก็ยังเป็นน้ำนมโคแท้
อืม ใช่
100% ไม่ผสมนมผงนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเขามีรสชาติใหม่ที่น่าสนใจมากออกมาถึง2รสชาติด้วยกันค่ะนั่นก็คือนมปรุงแต่ง
ค่ะ
UHT รสเผือกแล้วก็รสมะม่วงมหาชนกนะคะอยากรู้แล้วใช่ไหมเป็นยังไงไปลองดูกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคเราจะมาขอแนะนำผลิตภัณฑ์นมใหม่นะครับ คือนม UHT ไทยเดนมาร์กรสมะม่วงมหาชนกและรสเผือกสองรสนี้นะ เป็นผลไม้ยอดนิยมของคนไทยเราเราเชื่อมั่นว่าการบริโภคนมจะมีการเติบโตมากขึ้น รับรองว่าถูกใจเยาวชนถูกใจวัยรุ่นนะครับมะม่วงผงที่เราผลิตมะม่วงเนี่ยจากพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขณะเดียวกันตัวเผือกก็จะใช้ผงเผือกนะครับเป็นเผือกจริงๆนะครับจากพื้นที่ปลูกง่ายที่สุดในจังหวัดสระบุรีนะครับ ขอเชิญชวนนะครับมาดื่มนม UHT ไทยมาร์กชนิดใหม่ของเรานะครับนมรสเผือกและรสมะม่วงมหาชนกนะครับซึ่งเราผลิตในภายใต้สินค้าที่เราใช้กล่องรักเรารักโลกนะครับในช่วงแรกเราจะมีการโปรโมชั่นนะครับในช่วงตั้งแต่ 12 สิงหาคมจนถึง 30 กันยายนนะครับเราจะมีโปรโมชั่นติดตามและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นมชนิดใหม่ของเราได้นะครับในออนไลน์ของ LINE Official ไทยเดนมาร์กขณะเดียวกันก็จะมีใน Shopee Lazada ในร้านไทยเดนมาร์กช็อปและก็ไทยเดนมาร์กเดลิเวอรี่นะครับติดตามสั่งซื้อกันได้นะครับ
น่าทานมากเลยนะคะคุณผู้ชมขาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะก็นี่เลยค่ะขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านล่างนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะนมรสเผือกกับรสมะม่วงมหาชนกเนี่ยนะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสนใจซื้อให้ลูกให้หลานหรือซื้อให้ใครทานเนี่ยก็ติดต่อได้เลยเนี่ยนะคะสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะที่ไลน์เนี่ยขึ้นไปแล้ว เรียบร้อย
Line My Shop นะคะ Shopee แล้วก็
ค่ะ
Lazada ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ โปรโมชั่นมีมาตั้งแต่วันที่
ค่ะ
12 สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึง 30 กันยายนนี้เลยนะคะ หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่
อืม
Facebook Fanpage ไทยเดนมาร์ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปซื้อเพราะว่าแม่ออนชอบทานทุกอย่างที่เป็นรสชาติเผือก
นี่ก็ชอบเผือก
ใช่ไหมเนี่ยรุ่น gen ไง gen งั้นไง gen นั้นก็คือชอบรสชาติเผือกไง
ออนชมใช่ไหมเนี่ย
ชอบค่ะเป็น gen ที่แบบอยู่มากับเราอย่างยาวนาน
นี่